7 ทักษะที่จำเป็นในชีวิต7ทักษะที่จำเป็นในชีวิตนะหรือว่า seven skills you need to learn in life เขาว่างั้นนะคือ7ทักษะที่จำเป็นต่อชีวิต คำว่า7ทักษะที่จำเป็นต่อชีวิตหมายว่า จำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ใช้ชีวิตในเรื่องของการทำงานใช้ชีวิตเรื่องการ ดำรงตนให้อยู่ในสังคมได้นะ มีอะไรบ้างนะ อันที่หนึ่งคือ communication หรือว่าการสื่อสาร การพูดคุยนั่นนะครับบางครั้งคนเราเนี่ย ทำงานเก่งไม่พอนะเราต้องรู้จักการสื่อสารให้เป็นด้วย การพูดให้เป็นด้วยไม่ใช่ว่าโอ้ยผลงานเป็นเลิศแต่ไม่พูดไม่จาเลยหลบ หน้าคน เร้นกายอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะคนเขาจะเห็นผลงานเราก็ต่อเมื่อเราพูด สื่อสาร สื่อสารหรือว่าขายในสิ่งที่ตัวเองมีขายในสิ่งที่ตัวเองมีจุดเด่นจุดแข็งขายในสิ่งที่ตัวเองสามารถสร้างได้ทำได้นั่นแหละเรียกว่า communication สื่อสารให้โลกมันรู้ <laughs> สื่อสารให้โลกรู้นะ communication 2 emotional control หรือว่ารู้จักการควบคุมอารมณ์นะรู้จักการระงับอารมณ์ยับยั้งความโกรธ รู้จักยับยั้งความโกรธนับ1ถึง100นับ1ถึง10คิดไปช่างมันเถอะ ช่างหัวมันช่างแม่มันอะไรก็ว่ากันไปเนาะเพื่อให้เราสบายใจเดี๋ยวก็ ผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยเราจะไปซีเรียสนะก็ emotional control นะ อันที่3ก็คือว่า financial mastery คือว่ารู้จักเก็บออม รู้จักเก็บออมรู้จักเก็บเงิน ไว้รักษาตัวเองไว้ในยามไม่มียามลำบาก ไว้ในยามป่วยไข้นะหรือว่า financial mastery นะรู้จักการเก็บออมเก็บหอมรอมริบนะที่เรารู้กันนะเนาะรู้จักเก็บหอมรอมริบ หนึ่งสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท จะให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์นะครับ4ก็คือ adaptability ต้องรู้จักการปรับตัว ปรับตัวให้กับเข้ากับบริบทของสังคม ปรับตัวให้เข้ากับ สิ่งแวดล้อม ปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมองค์กรเพราะถ้างั้นเราก็จะกลายเป็นพวกไดโนเสาร์ สุดท้ายก็ ล้มหายตายจาก เรารู้ไหมว่าไดโนเสาร์นั้นน่ะ ทำไมถึงหายไปจากโลกเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะปรับตัวเองได้ บางครั้งอาจจะ อยู่กับสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อนะสุดท้ายมันก็ต้องล้มหายตายจากนะครับ 5 problem solving ก็คือเป็นนักแก้ปัญหานะเป็นนักแก้ปัญหา แต่ไม่ใช่เป็นนักสร้างปัญหานะเป็นนักแก้ปัญหา แก้ปัญหาเก่ง มีอะไรก็คิดว่ามันแก้ได้มีอะไรก็ผ่านได้มีอะไรก็สำเร็จได้อย่างเงี้ยนะหรือว่า problem solving นะครับ6ก็คือ self discipline นะก็คือมีวินัยในตนเองนะเป็นผู้มีวินัย รู้จักวินัยรู้จักการควบคุมรู้จักการระงับ ความอยากรู้จักการยับยั้งความโกรธรู้จัก การที่จะทำให้ตัวเองไม่เฉยไฉ ทำให้ตัวเองนะไม่เสียรูปเสียทรงนะหรือว่ามีวินัยในตนเองนะ แล้วก็ที่เจ็ดก็คือรู้จักการผ่อนปลนนะผ่อนปลนหรือว่ารู้จักการ ใช้ชีวิตในสังคมได้ อย่างดีมีความสุขครับนี่คือ7ทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิตนะถ้าใช้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะกดติดตาม ให้ญาติให้พี่ให้น้องให้เพื่อนให้ฝูงให้ลูกให้หลานได้ฟังนะ ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญานะบางครั้งเราไปคิดว่าการฟังนั้นนะโอ้ยไม่เป็นไรหรอกเรารู้แล้ว นี่พวกน้ำเต็มแก้ว พวกน้ำล้นแก้วนะ ฟังมากรู้มาก ฟังบ่อยๆจดจำได้นำไปใช้ประโยชน์ได้ครับสวัสดีครับ